พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามูลนิธินี้ของสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ย เป็นมูลนิธิที่แบบว่า คิด อย่างรอบคอบ แล้วก็คิดไกล แล้วก็ทันสมัย ทันโลก แต่เด็กพวกนี้เป็นเด็กที่ภาษาฝรั่งเขาเรียกว่า mentally challenge ก็คือว่าปัญญาอ่อนอาจจะเป็นออทิสติกเป็นอะไรต่างๆ มีโรคชักมีอะไรต่างๆซาบซึ้งมากเลย เพราะว่าเด็กอะ มันตรง มันพูดตรงๆ คิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้น ทางครูเนี่ยสอนให้มีสัมมาคารวะ สอนให้ มีวิชา สอนให้ดูแลตัวเองได้ สอนให้ทำงานได้ แล้วหาเงินให้พ่อแม่ได้ แล้วมีที่พักให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมผมได้ไปดูเนี่ยนะ มมันดีกว่าโรงเรียนประจำอีกอะนะครับ แต่บางสิ่งบางอย่างที่เขาขาดเนี่ย เช่น แปรงสีฟันก็ต้องมีรูปเขาอยู่ เพราะว่าเขาจะจำไม่ได้ นะครับ เตียงที่เขานอน ก็ต้องมีรูปเขาอยู่ ห้องหน้าห้องนอนของเขาก็ต้องมีรูปเขา ไม่งั้นเขาก็จะเข้าห้องผิด เราเป็นคนที่ครบ สามสิบสอง ใช่ไหม แต่ว่าเด็กพวกนี้ไม่ครบ แต่ว่าเขามีอะไรที่มันมันใสกว่าพวกเราอะกำลังจะกิน อาหารที่ผมทำให้เนี่ยฮะ แล้วก็เขามีสวนผงสวนผัก ซึ่งผมไปดูมาหมดแล้ว ต้องพูดได้เลยว่าบางคนเนี่ยอายุสักหก ขวบห้าขวบ สามขวบก็มีนะครับ ผมชื่นชมคุณครูที่นี่ เพราะว่าคุณครูที่เนี่ย ต้องอดทนมากเลยนะ เพราะว่าต้องสอนเขาและต้องมีจิตใจที่อบอ้อมอารี ไม่ใช่ไปไปไปเคี่ยนเขาไปตีเขาไปขู่เข็นเขาไม่ใช่ มันต้องเป็นกุศโลบายในการค่อยๆตะล่อมเขาไปเรื่อยๆ ซึ่งไม่ง่ายนะครับ แต่ที่เนี่ยเพียบพร้อมครูที่เนี่ย สอนให้เด็กมีค่ากับพ่อแม่ ทำไมรู้ไหมครับ มีค่าเพราะว่าเด็กเนี่ย ได้เรียนวิชา ได้เรียนวิธีการดูแลตัวเอง ได้อาหารการกิน แล้วเขามาอยู่ที่นี่ห้าวัน แล้วก็อีกสองวันเขาก็ต้องกลับบ้าน บางคนพ่อแม่ทิ้งเลยนะ มีเราสิบคนที่ไม่ได้กลับบ้าน แต่ในเจ็ดสิบกว่าคนที่อยู่ที่นี่ สามสิบเจ็ดคน มีบริษัท ให้เงินเดือน แล้วให้ทำงาน แต่ว่าต้องทำงานที่นี่นะ แล้วเขา ให้เงินเดือน สามสิบเจ็ดคนนี้ได้งานเงินเดือนขั้นต่ำก็เดือนหนึ่งราวๆ เก้าพัน หมื่นหนึ่งนะครับ แล้วเงินเนี้ย ก็ไม่เข้ามูลนิธิ เข้าใคร ให้พ่อแม่มัดใจพ่อแม่ไว้เลย เป็นการสร้างครอบครัวให้มันกลับมาเป็นครอบครัวอีกทีหนึ่งผมแบบอึ้งปลื้มใจ ที่ได้เห็นเด็กแล้วเห็นครูเห็นผู้บริหารที่นี่ให้ใจกับเด็กกับมูลนิธิ แล้วก็กราบพระบาทสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงคิด แล้วเล็งเห็นความสำคัญ ของมูลนิธินี้ของเด็กปัญญาอ่อน แต่เด็กพวกนี้มีอีกอย่างหนึ่งเขาไม่มีวันอิ่ม เพราะฉะนั้นเวลาให้กินเนี่ยต้องมีกุศโลบายบอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งไปตักสามสี่ครั้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนเอามาให้อีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอร่อยอร่อยไม่งั้นน่ะเหรอกินหมดทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้ากินหมดเลยครับเขาไม่มีความอิ่ม นั่นมามันมาจากสมองซึ่งซึ่งมันไม่บอกที่ผมชอบคือว่าเข้ามาในสังคมนี้แล้วเนี่ยเดียวกับเขาง่ายก็เดียวเดียวกับคนในกรุงเทพเพราะว่าเขาพูดตรงๆไม่ชอบก็ไม่ชอบเกลียดเกลียดคุณก็เกลียดอันนี้ผมไม่ทำทางมูลนิธิก็หาอาชีพให้เขาแล้วหาเงินให้เขาให้พ่อแม่เขา แล้วผมต้องกราบขอบคุณ ที่ให้ผมได้มีโอกาสมาที่นี่ แล้วก็ผมก็อยากจะให้ พวกเรา ที่เป็นคนที่มีสติสตังค์ นะครับช่วยบริจาค ช่วยมันมีหลายศูนย์ภาคเหนือภาคใต้มีหมดนะครับเพราะฉะนั้นมาช่วยตรงนี้เถอะเพราะว่ามาตรฐานทุกแห่งเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้น เริ่มบริจาคได้แล้วครับ